สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกวัสดุดี ชวนชมนะครับ ใครสนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้เป็น isuzu ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ก็ลองชมดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ลองอ่านดูก่อนสำหรับใครที่หารถเอาไปใช้งานนะครับ ความจำเป็นและความต้องการหรือทุนเราก็มีแตกต่างกันไปนะครับ คันนี้ก็สำหรับใครที่ต้องการเอาไปใช้งานนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานได้ครบเครื่องนะครับ สายแคมปิ้ง สายค้าขาย สายครอบครัวนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ เป็นเครื่อง Toyota หนึ่ง เจ นะครับ ใครสนใจลองเช็คดูก่อนได้เลยนะครับ ในรายละเอียด ส่วนผมก็เอามานำเสนอนะครับ สภาพแบบนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นช่วงล่างก็มีเก็บมีทำนิดหน่อยนะครับ ต่อตอนนี้รถยังใช้งานได้ปกตินะครับ มีแร็คหลังคานะครับ ถ้าขนข้างหลังไม่พอก็เอาไปขึ้นข้างบนเลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อยู่บางบัวทอง เอาคันนี้ก็มีตีเทิร์นได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเอารถอะไรไปเทิร์นนะครับ ลองโทรไปสอบถามพูดคุยรายละเอียดดูก่อนได้เลย ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครอยากได้จริงๆ ไปทดลองขับครับ ท่านก็จะรู้ว่ารถยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะจะได้ประเมินว่าอะไรมีทำมีซ่อมหรือเปล่านะครับ ใครมาทางรถมือสองนะครับ ก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดหน่อย มีความรู้นิดนึง สำหรับคันนี้ก็ถือว่าน่าโอเคนะครับ ครับ ถ้าชอบสนใจก็ไปทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่บางบัวทองนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมครับ ขอบคุณครับ